เศรษฐกิจปากท้องท่านผู้ชม หลายท่านไปคิดว่าค่าไฟขึ้นยังไม่ขึ้น
พฤษภา
มันก็ขึ้นเดือนหน้าพฤษภาคม
ค่ะ
พฤษภาแจ้งย้ำท่านผู้ชมว่าระลอกต่อไป4 บาท 77 สตางค์ถ้าสำหรับครัวเรือนถือว่าขึ้น แต่สำหรับเอกชนโรงงานอุตสาหกรรมภาคการเกษตรถือว่าลด
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะระลอกนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็น2อัตรา
ค่ะ
แต่ระลอกใหม่1 พฤษภาเป็นต้นไป 4 เดือน
อัตราเดียวเลยค่ะทั้งครัวเรือนทั้งเอกชนนะคะคือ4.77 บาท
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอก็ร้อนไง ท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ขออนุญาต ท่านหนึ่งโพสต์คลิปเปรียบเทียบบิลค่าไฟซึ่งเฉลี่ยปกติไม่เกิน 2,000 แต่เดือนมีนาใช้ไฟ 275 หน่วย 1,190 พอเมษาใช้ไฟเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า
ใช้ไป760หน่วย 4,140 บาท 8 สตางค์
ตีซะว่าจาก 1,200 กลายเป็น 4,200
เพิ่มขึ้นไปประมาณเกือบ 3,000 นะคะ
นั่นท่านผู้ชม เจ้าตัวระบุว่ายังไง
ใช้ปกติเหมือนทุกเดือนเลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอค่าไฟแพงขนาดนี้ค่าไฟฟ้าแพงค่าไฟเดือนเมษา
พาดพิงไปไหน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ
ท่านผู้ชมนี่ ขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งโพสต์คลิปเปรียบเทียบบิลค่าไฟเมษาเช่นเดียวกันเทียบกับมีนา
มีนาท่านนี้ใช้ไป212หน่วยจ่ายค่าไฟไป800กว่าบาทนะคะ
ขณะที่เมษาจินแจ้งมา376หน่วย
จ่ายเพิ่มมาเป็น 1,900 กว่าบาทค่ะ
มันก็แปลกนะเพิ่มขึ้นมา100 กว่าแต่ทำไมค่าไฟมากกว่าเท่าตัว
พุ่งกระฉูดเลย
คือกรณีใช้ไฟจำนวนหน่วยเนี่ยไม่ได้2เท่านะ
ค่ะ
แต่ค่าไฟมันเพิ่ม2เท่าจาก887เป็น 1,944 อันนี้ก่อนอันที่เปรียบเทียบอะท่านผู้ชมอันนี้แหละ
เฮ้ย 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 ค่าไฟขึ้นอีกแล้ว เราจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยแพงขึ้นอีกแล้ว นี่มันหน้าร้อนนะโว้ยคณะกรรมการ
นั่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันดูจะเป็นเสียง
ค่าไฟขึ้น
ของตัวแทนหมู่บ้านนะ
ค่ะ
เฮ้ย หลายคนที่เห็นบิลค่าไฟจะออกสำเนียงนี้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อีกสักท่านหนึ่งไหม
ท่านนี้ก็โพสต์บิลค่าไฟค่ะแล้วบอกว่าเนี่ยหา
อ่ะดู
ค่ะ
นะ
ท่านนี้บอกจาก700พุ่งไปเป็น 1,700 นะคะแล้วที่เห็นอยู่นั่นก็คือออกมาเช็คมิเตอร์ค่ะว่ามันมีอะไรผิดปกติที่มิเตอร์หรือเปล่า ค่ะ
หลายท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันร้อนขนาดนี้ ดูบิลค่าไฟ ท่านจะหนาวเฉียบพลันขึ้นมาทันทีเนี่ยน้องไบรท์